พี่น้องกับน้องไนท์จะมาทำศิลปะนะคะ เอานะคะช่วยสมาธินะคะเดี๋ยว อันดับแรกแกะอันนี้แล้วก็มาติดแบบนี้แบบนี้นะคะ และอันต่อไป ก็
จิ้มได้
นี่
ไม่ถึงอ่ะ
ยัง
จิ้มได้แล้วนี่เดี๋ยวกันนะ ต้องลอก
แกะ
ไม่
พลาสติกออกก่อน
พลาสติก
ให้ไหนแกะเอง
โอเค
นี่ไงแกะได้แล้วนะคะเดี๋ยวพี่เนยเอาไปทิ้งก่อน
ของไหนทำรูปอะไรคะ
โอ้ยผิดด้าน
พี่เนยทำเป็นดาวตกค่ะ
ต้องจุ่ม ไหนน้องไนท์ทำรูปอะไรคะ
ดาวตก
ดูมาคนนี้ค่ะ
พวกนี้นะคะ
นี่นะคะพี่เนยได้แล้วนะ
อันนี้ฝึกสมาธิ
กด
เด็กๆนะคะ เดี๋ยวนะฝึกกล้ามมือกล้าม
นี่ไงได้แล้วค่ะ
โอเค นี่
เดี๋ยวพี่เนยจะทำอีกนะคะ
นี่ไนท์เอานี่จุ่ม
นี่ไงแบบนี้นะคะทุกคนของพี่เนยใช้สีชมพู
ไม่ให้สีฟ้า นี่ของได้สีน้ำเงิน
นายต้องจุ่มใส่สีฟ้าๆข้างบนลงมันจะได้ติดได้ เดี๋ยวนะ
กินเล็กมากเลยค่ะ
ชิ้นเล็กมากเลยไหนจุ่มอย่างนี้จุ่มบนหัวสีฟ้าดู
นี่ดูพี่
นี่แล้วก็วางกับสีฟ้า
เรา
ติดผิดอะค่ะ
โอ๊ย
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
เหนียว
เหนียวมันเหนียวค่ะ
ต่อไปก็เอาสีเขียวนะคะ
จุ่มใส่หัวสีเขียวนะคะ โอเค
ก็ถึง
เอ๊ะของไนท์ไม่เห็นมีตรงไหนสีเขียวเลยค่ะ <laughs> ไนท์อยากได้สีเขียวเหรอคะ โอเคได้ไม่เป็นไรค่ะเอาที่น้องไนท์ชอบเลย
ไม่เป็นไร
เพราะว่าไม่เสียเขียวจึงหัว
โอเคสีเขียวเอสตรงหัวได้
มันเหมือนสีเหลืองออกเขียวๆอะค่ะ
น้องไนท์ต้องจุ่มอย่างนี้น้องไนท์ต้องจุ่มบนหัวมัน
แม่ เอากล้องมาส่งหนู
เดี๋ยว
ทุกคนค่ะ
นี่
เนี่ยสีเหลืองของน้องเนี่ยค่ะมันจะเหมือนแบบว่ามันคล้ายๆแบบว่าเขียวเหลืองมากเลยค่ะ
โอเค โอเค โอเคได้ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวพี่ก็จะเอา
มันสีเขียวๆเลยอ่ะ
โอเคค่ะเอาโอเคค่ะได้
โอเคเหรอ
คิดกันไม่เป็นไร
ไหนต้องจุ่มอีกด้านหนึ่งลูกจุ่มบนหัวสีเหลือง แปะ ชึ้งแปะไม่ได้อะ
ไม่มันแปะได้เพราะว่า มันเป็นแฝดกัน
ดูพี่เนิร์ดเรียงสวยนะคะนี่โอ้โห
มันมีบางอันไม่สวยค่ะ
หัว
โอเค
ไม่เป็นไร
เอาเหนียวออก โอ้ยเหนียว
เหนียว โอเค
เราไม่หมดเลย
อืม
นี่ไงซิป นี่ค่ะสีชมพูเสร็จแล้ว
จุ่มบนหัวสีส้มสิลูกอย่าจุ่มบนสีเงินเงินสิ
ทุกท่านค่ะสีชมพูเสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
ต่อไปพี่เนยจะทำสีส้มนะคะ
สีส้มเหมือนไหนเลย
ใช่สีส้มเหมือนไนท์เลย
เฮ้
เอาเยเบเบ
แค่สีส้ม
อันนี้ก็ฝึกให้สมาธิของเด็กเล็กๆของ3 ขวบ1 ขวบอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ฝึกตั้งแต่เด็กก็ได้นะคะเพราะว่าจะได้ถึงตอนโต จะได้เขียนหนังสือสวยๆ
จริงเหรอ
จะได้มี ของกดบ้างสิ
ใช้มือหยิบเลยอ่ะ
โอเค
ถึงที่จะเช็ดก่อนนะ
โอ้ยผิดด้าน ด้านนี้ โอ้ย ยังไม่ได้ทำเลยเนี่ย ไป นี่ เป็นน้ำตาล
โอเคค่ะ
สีเขียว
เฮ้ย
ของหนูก็เบื่อว่าเพื่อดีใจของน้องนะคะเพราะน้องยังเขียนหนังสือยังไม่ค่อยเก่งยังไม่มีค่อยสมาธิเลย
โอ้ย
เดี๋ยวพี่เนยจะเอาสีม่วงเอ้ย พี่เฟสไม่มีสีม่วง จะสีเขียว
เนี่ยสีม่วง เห็นไหมไม่สีม่วงตรงนี้
โอเค
พี่นาพูดเล่นว่ะ อันนี้สีม่วงนะจะไปหมดเลย
ไหนพูดไม่อุ้ยไหนมันกระเด็นมาสีเขียวแล้ว
โอเคเดี๋ยวมันผสมกันลูก
เราจะเอาสีม่วงก่อนเลยนะคะ
ย้ายสีค่ะ
เอ๊ะ ไป
อันนี้ก็
อืม
อะไรมันคืออะไรอ่ะ
มันติดไม่เห็นเขา
นี่เอาไม่เอาไว้เล่น
โอ้ย ออกด้าน นี่แหละ
กูเมียลงมากูยังไม่ตื่นเลยเมียว่าพอลืมตาเป็นไงเมื่อคืน
จังเลย
ดึกไงก็ว่า
ไม่เป็นไรเราทำของตัวเองเถอะ
บางทีกินดีไม่ปวดหัวนะตื่นมาก็ดีปกติ
จะไปสีฟ้า
ได้
เฮ้ยไหน
ที่มันเป็น
ไอ้เหี้ยมีปัญญาแดกแดกเธอไอ้สัตว์
กลม
นี่นะคะของพี่เนยจะเสร็จแล้ว
ๆเราก็ใช้เข็มเหมือนที่นั่นแล้วนะ
น้ำแข็ง โซดาเหี้ยดีกว่ามาจาก
เหรอ
เอา
บ้าน
และอย่าลืมทำหัวยูนิคอร์น
ไม่อาจารย์เท่ออกมาตอนหลังปวดเล็กอะ
นี่นะคะไป ปลายของดาวตกจ้ะเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่เนยก็ต้องทำ ดาวก่อน ถึงจะเสร็จ
ไอ้เหี้ยนั่นมาอีก
ห้องไหนจำหัวเพื่อนไม่จำนาน เพราะเป็น
ไม่สวยไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆฝึกสมาธิได้ด้วยค่ะ โอเคค่ะพี่เนยก็จะทำสีเหลือง
ว่ะ
อันนี้พี่เนยไม่เคยเล่นตอนเด็กๆเลยนะคะเนี่ยเคยเล่นมาครั้งแรกเนี่ยค่ะ
ไม่ไร นายไม่ไรเป็นเด็กๆนะคะเพราะ
นี่ยังเป็นเด็กอยู่เลยค่ะ
นายไม่ได้เป็นเด็กๆเหรอนายโตแล้วเหรอ
ถ้าโตแล้วมันต้องทำแบบว่าสวยๆแบบพี่
เดี๋ยว
ต้องตัดยอดออกก่อนนะ
นี่นะคะเดี๋ยวพี่ก็จะติดไปเรื่อยๆ ชึบ
ร้านทำอันนี้
พี่นนท์นะคะจะเสร็จแล้วนะคะเหลืออีก 4-5 ตุ่มอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าเหลือสามจุด สีเหลือง
เสร็จแล้วค่ะ
นี่ เสร็จแล้วเหรอคะ
ตรงนี้ยังไม่เยอะตรงนี้เสร็จแล้ว
โอเค
ไหนสีชมพูยังไม่ได้เลย
จะไฟยัง
สีฟ้าด้วย
เนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยหลุดแล้วกระเด็น
ที่เราอยู่ตรงนู้นอ่ะ
เบาๆลูกทำเบา
ง่ายจักรยานไปจอดหน้าบ้านเดี๋ยวไปจอดหน้าบ้าน
ก็เต็มไม่ถึงใจ ถ้าทำมาจะชีนะคะ
นี่ค่ะของพี่เนยเสร็จแล้วสวยไหมคะ
ๆไหนโชว์สิคะโชว์ยกขึ้นมาโชว์สิคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะขอว่า จับไม่ได้ค่ะ
พี่นัทมันก็จะแบบนี้นะ
นี่ค่ะสวยไหมคะ
เดี๋ยวไกลๆนะคะของพี่เนิร์ดนี่ ดาวปริงๆเลย
ไม่มีใจจ้านะ
ขอทำอีกได้
โอ้ไม่มีใครช่วยไนท์เลยก็ไนท์ทำ
ขอทำอีกได้ไหมคะ
ช่วยน้องไหม ไม่ช่วยเหรอ
ฝึกให้น้องใช้สมาธิขึ้น
เหรอ
ได้แล้ว
โอเคเป็นกำลังใจให้ไนท์ค่ะ
อยากเอาเรนโบว์อันใหญ่
เอออันใหญ่ยัง
พี่นัท
ไนท์ระวังหกลูก
เอา
ระวังหกนะ
ไม่ได้อะไรนะ
นี่มันเยอะมากเลย
ไนท์ระวังหกนะลูก
อันนี้มันเยอะ
มันยาวไปเดี๋ยวมันพับไม่ได้
ลาก่อนนะ
เดี๋ยวเราน้อง เดี๋ยวเราจะให้เวลาน้องไนท์ทำต่อนะคะ
ทีนี้ขอกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
ยังไม่จบเลย
ช่อง
โอเค
เนินไนท์ทอฟฟี่กับเนินไนท์ทีวีนะคะ บ๊ายบาย
ค่ะ เดี๋ยวน้องไนท์ทำต่อก่อนนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
โอ๊ย